สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆผสมคำอีกคำหนึ่งนะคะเป็นตัวสระเอานะคะเป็นสระเอานะคะเอ่อตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปครูจะหาเป็นกิจกรรมอย่างอื่นมาใส่ให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ ลองมาท่องตามคุณครูกันเลยค่ะ กอไก่กอผสมกับสระเอากอเอาเกา
แม่ หนูน่ากลัว
ขอไข่ขอผสมกับสระเอาขอเอาเขา คอควายคอผสมกับสระเอาคอเอาเขา งองูงอผสมกับสระเอางอเอาเงาชอชิงชอผสมกับสระเอาชอเอาเฉา
แม่หนูกลัว
อยู่เฉยๆสิชอช้างชอผสมกับสระเอาชอเอาเชา ซอโซ่ซอผสมกับสระเอาซอเอาเซาดอเด็กดอผสมกับสระเอาดอเอาเดา
มันแปลกหน้า
ดอเด็กตอเต่าตอผสมกับสระเอาตอเอาเตาทอทหารทอผสมกับสระเอาทอเอาเทานอหนูนอผสมกับสระเอานอเอาเนา ปอปาปอผสมกับสระเอาปอเอาเปา ผอผึ้งผอผสมกับสระเอา ผอเอาเผา พอพานพอผสมกับสระเอาพอเอาเผารอเรือรอผสมกับสระเอารอเอาเรา ยอยักษ์ยอ ผสมกับสระเอา ยอเอาเยา สอเสือสอ ผสมกับสระเอา สอเอาเสา หอหีบหอ ผสมกับสระเอา หอเอาเหา ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสะกดคำสระเอานะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปครูก็จะสอนนำมาสอนอีกนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเข้าไปดูใน อีบุ๊ก เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นาสวัสดีค่ะ